สโมสรแทรคเตอร์สวัสดีค่ะ
วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวรถรุ่น ห้าพันเจ็ดเจ็ด ที สาม นะคะ คันนี้จะเป็น
ห้าพันเจ็ดเจ็ด ที สาม สีแดงนะคะ คันนี้จะเป็นสีแดง สีแดงแก้วเหลือบมุกส้มนะคะ คันนี้แดง
แก้วเหลือบมุกส้มค่ะ อันนี้คือลูกค้าจะสั่งทำสีนี้นะคะ การแต่งการเช็คของเราก็เหมือนเดิมนะคะ เช็คเครื่อง เช็คไฮดรอลิก เก็บลวด
ซึมใหม่ทั้งคันนะคะ ทำสีใหม่ เบาะใหม่ ท่อใหม่ หลังคาใหม่ ตอนนี้มีโปรนะคะ ถ้าลูกค้าจอง
รถช่วงนี้นะคะ กระจังหน้าสีเหลืองๆ อันนี้เราแถมให้ลูกค้าฟรีทุกคันนะคะ
คันนี้ปลายทางไปอำ
อำเภอวิเชียรบุรีจ้า ห้าพัน
เจ็ดเจ็ด ที สาม นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพาดูรอบคันนะคะ คันนี้นะคะ จบไปอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาทถ้วนนะคะ อันนี้คือลูกค้าให้เราโอนด้วย ก็คือเวลาโอนนะคะ เราจะจด
ลงเล่มเปลี่ยนสีให้เรียบร้อย
เลยนะคะ รถทุกคันทุกรุ่นนะคะ ไม่ว่ารุ่นไหนนะ
ถ้าเกิดแต่งแล้วเช็คแล้ว
จะออกมาเหมือนกันหมดเลยนะคะ จะออกมาเหมือนกันหมดแบบนี้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ
เพจของเราจะเป็นสโมสรแทรคเตอร์เพชรบูรณ์นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สอง เก้า สอง สี่ แปด สอง
สนใจรุ่นไหนลูกค้าสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ
ราคาแต่ละรุ่นก็ไม่เท่ากันค่ะ ราคาแล้วแต่รุ่นนะคะ
แดงแก้วเหลือบมุกส้มนะคะ ออกแดดก็จะ เหลือบหน่อยนะคะ ฝากเพจของร้านด้วยนะคะ เพจเรานะคะ สโมสรแทรคเตอร์เพชรบูรณ์นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใด
สนใจสามารถเข้าไปดูที่เพจได้นะคะ ที่เพจเราจะลงรูปรถหลายคันหลายรุ่นให้เลือกชมกันค่ะ
ยังไงก็ฝากติดตามเพจของเราด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ